ไปเอ็นมา ลองทายสิว่าตัวฉันน่าจะเป็นอะไร กินอาหารทางรากฉันไม่มีปากก็ไม่ได้ หายใจได้ทางใบ ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมา ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมา เด็กๆว่าอะไร ใครตอบได้ ตอบได้ไหมลูก อะไรคะ อะไรลูก
ใบไม
อ่ะที่ลมพัดไกวเอ็นไปเอ็นมา
้
แล้ว
ต้นไม้จีน่าบอกว่าต้นไม้
อ่ะต้นไม้ ต้นไม้ทีนี้ให้เด็กๆดูนะคะ เห็นไหมต้นไม้ ข้างล่างนี้ข้างล่างต้นไม้นี่เขาเรียกอะไรคะ โอ้เก่งจังเลยอ่ะรากค่ะรากค่ะ อันนี้เขาเรียกอะไรคะ นี่นี่นี่ที่คุณครูชี้นี่อะไรคะ ใบ ใบนะ แล้วตรงนี้ที่สีเขียวๆเล็กๆเนี่ยที่เด็กๆเห็นอยู่เนี่ย มันยังไม่บานคุณครูหาไม่ได้ อะไรคะ ดอก เก่งจังเลยดอกค่ะ สรุปแล้วมีข้างบนคืออะไรคะอยู่ใต้ดินใช่ไหมคะ นี่ฉะนั้นครูสอนคุณครูดึงมาให้เด็กๆดูเพื่อให้รู้ว่า อันนี้คือ รากอันนี้คือ ใบ ตรงนี้คือ ตรงนี้คืออะไรเมื่อกี้คนตอบแล้ว ดอก ดอกค่ะ อันนี้ราก อันนี้ใบ อันนี้ดอก ส่วนตรงนี้เขาเรียกลำต้น ค่ะลำต้น แล้วก็รากที่มันอยู่ใต้ดินเนี่ย รากมันจะมีหน้าที่ ดูดอาหารขึ้นไป ไปทางลำต้นนี้แล้วไปเลี้ยงอะไร
น้องปานตักน้ำลูก
อ่าผลิตผลงานกัน
น้องปานตักน้ำ
เรามาปลูก
ตักเลย
ต้นหอมกัน
น้องปานตั้งตั้งตรงนี้ลูกตั้งตรงนี้
ยาออก
ตั้งแต่เอาอันนี้
เสร็จแล้วกระถางต้นหอม มีหอมข้างในด้วยดูดินี่นี่อีกสักสามวันจะงอกนะ นะสามวันนะครับ สามอันแล้วของน้องโอเค
ไปฝนไปฝนมาเร็ว
อันนี้ก็อันนี้อันนี้ของน้อง ของน้องเห็นไหมนี่ของน้องเสร็จแล้ว ไหนของน้องพี่ภูอ่ะของน้องภู นี่ ระวังหกนะระวังน้ำหกนะครับ เดี๋ยวรอห้าวันนะ น้องนะรอห้าวันนะ อ่ารอห้าวันเดี๋ยวมันก็จะงอก รอห้าวัน มีหลายแบบนี่ของน้องอันนี้ใช่ไหม นี่รออีกห้าวันนะอันนี้ของน้องอันนี้นะรอห้าวันนะรักษาให้ดีนะมาดูทุกวันนะว่ามันรากมันงอกไปถึงไหนแล้วนะ เดี๋ยววันนี้ปลูกไว้พรุ่งนี้เช้ามาดูกันนะของน้องมาดูนะ พรุ่งนี้เช้ามาดูว่ารากงอกถึงไหนนะครับ นี่
ในห้องนะ
อ้าว